สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่คลื่นกระทบฝั่ง วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวคดีดังที่เคยเกิดขึ้น ให้ทุกคนได้ฟังกันใหม่นะครับ Pamela Williams อายุ สี่สิบสาม ปี เธอเกิดและเติบโตในเมือง Atlanta รัฐจอร์เจีย สหรัฐอเมริกา เธอจบการศึกษาระดับมัธยมปลายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด และได้เรียนต่อเรื่อยๆ จนสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโทด้านบริหารธุรกิจ ณ ปัจจุบันเธอทำงานเป็นผู้จัดการร้านขายของแห่งหนึ่ง และทำมานานหลายสิบปี คนในครอบครัวหรือเพื่อนๆคนสนิทของเธอ ต่างบอกว่าเธอเป็นคนที่น่ารัก ยิ้มเก่ง ชอบช่วยเหลือคนอื่นอยู่เสมอ เป็นคนที่จริงใจ และอีกอย่างหนึ่งที่เธอนั้นตัดสินใจทำให้กับคนในครอบครัวก็คือ เธอได้บริจาคไตให้กับน้องสาวเธอครับ ตามรายงานเปิดเผยเพียงแค่ว่าน้องสาวคนกลางของเธอมีอาการป่วย จนต้องได้รับการปลูกถ่ายไต ซึ่งก็จะมีพาเมล่าที่เป็นคนแรกที่เสนอตัวเข้าไปช่วย โดยก่อนหน้านั้นน้องสาวของเธอพูดกับพาเมล่าว่า จริงๆแล้วไม่ต้องช่วยก็ได้ เดี๋ยวคนอื่นก็ออกมาช่วยบริจาคเอง แต่พาเมล่าตอบกลับไปว่าเธอไม่อยากใช้ชีวิตอย่างสูญเปล่า เธออยากให้ชีวิตของเธอมีความหมายมากกว่านี้ น้องสาวของเธอถึงกับร้องไห้ออกมา และซึ้งใจกับที่พี่สาวไม่ทิ้งเธอไปไหน พาเมล่ามีน้องสาวทั้งหมดสองคนนะครับ พวกเธอสนิทสนมกันมากๆ น้องสาวทั้งสองคนเห็นเธอเป็นแบบอย่างในการใช้ชีวิต มีระเบียบวินัย นิสัยก็จะออกแนวพี่ใหญ่ของบ้านที่ต้องดูแลน้องๆ หรือคล้ายๆกับผู้ปกครองเลยก็ว่าได้ครับ ซึ่งนั่นมันเป็นเรื่องที่ดีเลยสำหรับเธอ เพราะสิ่งที่เธอได้ทำกับน้องสาวนั้น มันเห็นได้ถึงความที่เธออยากจะใช้ชีวิตอย่างมีเป้าหมายอยู่ในทุกๆวัน ส่วนพ่อแม่ของพวกเธอได้หย่าร้างกันไป แต่ก็ไปมาหาสู่กันบ้างบางช่วงเวลา ทุกคนยังพูดคุยกันได้ปกติเหมือนเดิม ส่วนเพื่อนร่วมงานของเธอบอกว่าเธอเป็นคนฉลาด เก่งในการคิดแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี จนเธอได้เลื่อนขั้นตามลำดับ และพอมีเงินเก็บที่จะซื้อบ้านหลังใหญ่ได้ เธอรู้สึกภูมิใจเสมอกับสิ่งที่ตั้งใจลงมือทำจนมันสำเร็จ บ้านของเธอตามรายงานแจ้งว่ามันเป็นบ้านห้าห้องนอน สามห้องน้ำ แต่เธออาศัยอยู่เพียงคนเดียว เพราะเธอไม่มีลูกหรือสามี มัวแต่ทำงานจนไม่ได้มองถึงเรื่องความรักมากนัก แต่ก็จะมีเพื่อนๆ น้องสาว หรือหลานๆแวะมาหาบ้าง มานอนค้างด้วยบ้าง แต่เธอไม่เคยรู้สึกเหงาเลยที่อยู่บ้านหลังใหญ่เพียงลำพัง เธอรู้สึกอบอุ่นด้วยซ้ำ ต่อมาในช่วงกลางดึกวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ปี สองพันสิบสาม ตอนนั้นเธอกำลังนั่งดูทีวีในห้องนอนของตัวเองตามปกติก่อนเข้านอน แต่อยู่ดีๆมันก็มีเสียงกระดิ่งดังขึ้น เธอเองมั่นใจว่าเธอไม่ได้นัดใครไว้ และไม่น่าจะมีใครมาหาเธอกลางดึกแบบนี้ได้ จากนั้นเธอได้เดินดูตามหน้าต่างภายในห้อง เพื่อที่จะมองว่ามีใครพยายามจะบุกรุกเข้ามาหรือไม่ ด้วยความที่เธอตกใจและหวาดกลัวเป็นอย่างมาก เธอจึงโทรแจ้ง เก้าหนึ่งหนึ่ง ครั้งแรกดังนี้ครับ
You said you can't see where they are, but they're ringing the doorbell?
Well, they were ringing the doorbell, so I went to a window where they couldn't see me, But I think they're in the back 'cause my dog keeps barking in the back, but I can't see if they left or not.
Do you have any vehicles in front or are yours?
No, my car is in the, my garage. They, they can't see if I'm home or not.
Okay. And you say you don't see anyone outside?
No, 'cause it's kinda dark and I'm upstairs, and I didn't wanna go downstairs, and I'm kinda scared to go down there.
Okay, what's your name, ma'am?
Pamela Williams.
Okay, we have a unit en route to you. Just let me know if you see or hear anything more from where you are, okay?
หลังจากนั้นอยู่ดีๆ สายของเธอก็ถูกตัดไป เหมือนเธอกดวางแล้วรีบไปทำอะไรสักอย่าง ไม่นานครับ เธอได้ติดต่อหาเจ้าหน้าที่อีกครั้ง และคราวนี้เป็นเจ้าหน้าที่ผู้ชายรับสาย
Fulton County nine one one.
I just called,
Uh-huh.
and I think somebody's breaking in my house.
Okay, stay on the phone with me.
I think they're breaking in.
Okay.
<laughs>
Okay, stay on the phone with me, ma'am. Do you have a weapon?
No.
Where are you at this time?
I'm in my closet.
Okay.
เสียงพูดของเธอนั้นรู้สึกได้ถึงความหวาดกลัว และตัวสั่นไปพร้อมๆกัน ใครก็ตามที่อยู่ในสถานการณ์แบบนี้ แล้วอยากจะหนี แต่หนีไม่ได้ มันน่าทรมานใจจริงๆ ในขณะเดียวกันตำรวจเองได้พยายามเรียกไปที่เกิดเหตุโดยด่วน เพื่อช่วยเหลือเธอให้ได้ก่อนที่จะเกิดอะไรไม่ดีขึ้นกับเธอ แต่เธอเองยังคงพูดคุยกับเจ้าหน้าที่อยู่นะครับ เธอได้มีการกระซิบพูดเบาๆไปว่า เธอได้ยินเสียงคนเดินเข้ามาใกล้ๆตู้เสื้อผ้าของเธอขึ้นทุกที เจ้าหน้าที่จึงบอกให้เธอเงียบไปก่อนทำใจดีๆเข้าไว้ แต่หลังจากนั้นไม่ถึงสิบวิครับ พาเมล่าได้กรีดร้องเสียงดัง และวินาทีนั้นเอง เสียงปืนก็ดังขึ้น แล้วสายของเธอก็ถูกตัดไป และเจ้าหน้าที่เชื่อว่าคนร้ายน่าจะกดวางสาย ส่วนเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในสายกับเธอตอนนั้นเองก็รู้สึกตกใจกลัวเช่นเดียวกันครับ ทั้งๆที่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ และช็อกขาสั่นไปตามๆกัน พอเวลาผ่านไปได้ราวๆ สองสาม นาที ตำรวจได้มาถึงที่บ้านของพาเมล่าแล้วครับ สุนัขของเธอยังคงมีชีวิตอยู่ แต่ถูกคนร้ายขังไว้ในห้องทำงานของเธอตำรวจทำการเช็คดูภายในบ้านชั้นแรกก่อน เผื่อว่าคนร้ายอาจจะแอบซ่อนตัวอยู่ที่ไหนหรือเปล่า และพอทุกอย่างเรียบร้อย พวกเขาค่อยๆขึ้นไปชั้นสองครับ ตำรวจเดินขึ้นไปในห้องนอนของเธอ และเดินไปยังตู้เสื้อผ้า จนเจ้าหน้าที่ได้เห็นกับภาพที่ไม่น่าจดจำ คือเธอถูกยิงไปที่ศีรษะหนึ่งนัด ซึ่งสภาพของเธอตอนนั้นนั่งหลังพิงกำแพงไป บวกกับเลือดที่ค่อยๆไหลลงที่พื้น ตำรวจได้เช็คชีพจรของเธอดู ซึ่งปรากฏว่าชีพจรของเธอยังคงเต้นอยู่นะครับ และได้เรียกรถพยาบาลมาที่เกิดเหตุโดยด่วนนั่นหมายความว่าเธอยังคงมีชีวิตอยู่ พอรถพยาบาลมาถึง พวกเขาได้เร่งนำตัวเธอส่งโรงพยาบาลใกล้เคียงทันที จากนั้นเจ้าหน้าที่หน่วยอื่นๆได้มาที่บ้านของเธอ เพื่อเก็บหลักฐานต่อไป อย่างที่รู้กันดีครับ มันมีโจรบุกเข้ามาในบ้านของเธอ ซึ่งประตูหรือกระจกเองได้ถูกงัดอย่างเห็นได้ชัด แต่ปลอกกระสุนปืนไม่ได้ตกอยู่ในพื้นที่เกิดเหตุเลย คนร้ายน่าจะหยิบมันไปด้วย เหมือนกับว่าการบุกรุกครั้งนี้ เป็นฝีมือของผู้เชี่ยวชาญ คือมันไม่มีอะไรสามารถแกะรอยตามได้เลยสิ่งที่ตำรวจทำหลังจากนั้นคือ สอบถามข้อมูลทุกคนที่รู้จักกับพาเมล่า ไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ชิดอย่างน้องสาว พ่อแม่ของเธอ หรือเพื่อนคนสนิทอื่นๆ สิ่งที่ได้มาอย่างเดียวคือช่วงเวลาครับ และทุกคนต่างบอกว่าเธอไม่เคยมีศัตรูที่ไหนเลย ตามรายงานบอกว่าสองชั่วโมงก่อนเกิดเหตุ พาเมล่าได้ชวนให้แม่กับน้องสาวทั้งสองคนของเธอมาที่บ้าน มาทานข้าวด้วยกัน และใช้เวลาอยู่ด้วยกันในช่วง Thanksgiving หรือในวันขอบคุณพระเจ้าที่ตรงกับวันเสาร์พอดี หลังจากนั้นพอทุกคนแยกย้ายกันกลับบ้านไปแล้ว มันเป็นช่วงที่มีการแข่งขันอเมริกันฟุตบอลทางทีวีพอดี ซึ่งเธอเป็นแฟนตัวยงให้กับทีมอาลาบามาเลยครับ ก่อนถึงช่วงการแข่งขัน แม่ของเธอได้โทรมาบอกว่าทุกคนถึงบ้านปลอดภัยแล้วนะ ไม่ต้องเป็นห่วง และบอกรักกันแล้วก็วางสายไป วกกลับมาที่โรงพยาบาลที่ตอนนี้ พาเมล่ายังคงไม่ฟื้นจากการถูกยิง แม้ว่าเธอจะยังมีลมหายใจอยู่ก็ตาม ซึ่งมันต้องใช้เวลาในการดูอาการต่อไปเรื่อยๆ ลูกกระสุนที่แม้ว่าจะเอาออกไปได้แล้ว แต่สมองของเธอได้รับความเสียหายหนักมากเกินไป ทางครอบครัวของเธอได้แต่รอเธอฟื้นขึ้นมาเท่านั้น ทุกคนในครอบครัวต่างรู้ดีว่าพาเมล่าเป็นคนที่เข้มแข็ง เป็นนักสู้ และเชื่อว่าเธอต้องฟื้นมาทักทายพูดเล่นกับทุกคนแน่นอน สิ่งที่น้องสาวของพาเมล่าพูดถึงพ่อแม่คือ พวกเขาเจ็บปวดใจมากที่เห็นลูกตัวเองตกอยู่ในสภาพแบบนี้ พวกเขาหัวใจแตกสลายจริงๆ ร้องไห้กันไม่หยุด ต่างคนต่างปลอบใจซึ่งกันและกัน น้องสาวทั้งสองคนไม่เคยเห็นพ่อของเธอร้องไห้เลย นี่คือครั้งแรก พ่อของเธอเป็นคนที่จิตใจเข้มแข็งมาก พอพวกเธอเห็นพ่อเสียใจ ก็ต่างกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ อย่างไรก็ตามด้วยอาการบาดเจ็บของเธอที่สาหัสทำให้เธอยื้อชีวิตของตัวเองไว้ไม่ไหว จนเสียชีวิตไปในที่สุดหลังจากที่ดูอาการมาได้ สองสาม วันครับ แม้ว่าจะมีการพูดคุยกับคนในครอบครัวไปบ้างแล้ว แต่ทางตำรวจเองตอนนี้ต้องการให้ทุกคนมาที่โรงพักเพื่อสอบปากคำอย่างเป็นทางการ แต่หลายๆคนก็ถูกตัดชื่อออกไปครับ เพราะทุกคนต่างมีพยานกันทุกคน ตำรวจตอนนี้นึกถึงความเป็นไปได้ต่างๆเกี่ยวกับการใช้ชีวิตของพาเมล่า คือมันจะเป็นไปได้ไหมที่เธอแอบไปมีแฟน แล้วไม่บอกใคร จากนั้นพอมีเรื่องที่พูดคุยกันไม่ลงตัว มันจึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น หรืออาจจะเป็นลูกน้องของเธอในที่ทำงาน ที่อาจจะมีปัญหากัน อย่างที่บอกครับทุกคนมีพยาน แม้แต่เพื่อนร่วมงานที่ตำรวจเองก็สงสัยในช่วงแรก ก็ถูกตัดชื่อออกไปเช่นเดียวกัน ข่าวของพาเมล่าได้มีการพูดถึงเป็นอย่างมาก พูดถึงความปลอดภัยของผู้คน พวกเขาเองยังพูดปากต่อปากถึงอีกเรื่องหนึ่งด้วยครับว่า มันจะมีอยู่เคสหนึ่งที่เคยเกิดขึ้นคล้ายๆกันในชุมชนแห่งนี้เมื่อปีก่อน คือมีโจรบุกรุกเข้ามาปล้นชิงข้าวของ หลังจากนั้นเจ้าของบ้านที่แอบซ่อนตัวอยู่ในตู้เสื้อผ้า ถูกคนร้ายยิงไปหลายนัด แต่โชคดีที่เธอยังมีชีวิตอยู่ เจ้าของบ้านเป็นผู้หญิงเช่นเดียวกัน โดยเธอมีชื่อว่าเมลิซาตามรายงานเธอคนนี้ได้โทรหาตำรวจเหมือนกับที่พาเมล่าทำเลยครับ เสียงของเธอดูสั่นหวาดกลัวเหมือนกัน พอเรื่องนี้ไปถึงหูของเจ้าหน้าที่ตำรวจ พวกเขาได้พยายามหาดูข้อมูลว่าสองเคสนี้ มันจะมีการเชื่อมโยงอะไรกันหรือไม่ พอตำรวจได้ดูไฟล์ในอดีต จนได้พบว่าเคสนี้ถูกปิดตัวไปเพราะว่าไม่สามารถตามจับคนร้ายได้ ซึ่งจากรายงานของตำรวจที่เคยทำเคสนี้ บวกกับคำให้การของเมลิซาว่าจุดเริ่มต้นทั้งหมดมันเหมือนกันเลยครับ คือคนร้ายจะมากดกริ่งหน้าบ้านก่อน ตอนนั้นเธอยังไม่ได้ลงไปเปิดประตู แต่จะเช็คดูตามหน้าต่างเพื่อดูว่ามีใครมาหาช่วงดึกๆแบบนี้ ซึ่งเธอเห็นผู้ชายสองคนทำตัวลับๆล่อๆ ใส่เสื้อฮูดดี้ใส่หน้ากาก จากนั้นเธอไม่ได้รู้สึกถึงความอันตรายอะไรมากนัก เธอจึงกลับไปนั่งบนเตียงแล้วอ่านหนังสือต่อ แต่ในใจของเธอไม่ได้นิ่งเฉยนะครับ เธอเปิดเผยว่าในใจของเธอตอนนั้น แม้ว่าตาจะอ่านหนังสือไป แต่ใจของเธอคิดแล้วว่าจะโทรแจ้งตำรวจดีไหม เธอรู้สึกร้อนใจอย่างบอกไม่ถูก ประมาณ สิบ นาทีหลังจากนั้น มีคนกดกริ่งหน้าบ้านของเธออีกครั้งหนึ่งครับ ไม่เพียงแค่นั้น เธอยังได้ยินเสียงเหมือนกับคนพังหรือดึงอะไรสักอย่าง คือมันไม่ใช่เสียงที่เกิดขึ้นจากลม หรืออะไรที่มองไม่เห็นอย่างแน่นอน มันคือเสียงของใครสักคนที่กำลังบุกรุกเข้ามาด้านใน ไม่นานครับเธอรีบหยิบโทรศัพท์แล้วโทรหา เก้าหนึ่งหนึ่ง ทันที เธอพยายามจะบอกเจ้าหน้าที่ว่าตอนนี้พวกโจรมันเข้ามาในบ้านแล้ว ซึ่งเธอได้ยินเสียงรองเท้าคนเดินในบ้านดังมาก และเหมือนจะมากันหลายคน จากนั้นช่วงวินาทีเดียวครับ คนร้ายเปิดประตูเข้ามา แล้วยิงใส่เธอเป็นหลายนัด เสียงในสายที่เธอกำลังพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ช่วงสุดท้าย ก็จะมีแต่เสียงกรีดร้องอย่างเดียวเลย พอสายโทรศัพท์ถูกตัดไปประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีได้ เมลิซ่ารู้สึกตัวขึ้นมา และใช้แรงเฮือกสุดท้ายหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วโทรหา เก้าหนึ่งหนึ่ง อีกครั้งหนึ่งครับ ระหว่างที่เธอรอคนมาช่วย เลือดในตัวของเธอก็ไหลออกมาไม่หยุด หลังจากนั้นรถพยาบาลได้นำเธอส่งโรงพยาบาลเพื่อทำการรักษาต่อไป ตามรายงานบอกว่าเธอถูกยิงไปทั้งหมด สิบสอง นัดเลยนะครับ มันน่าเหลือเชื่อ และเป็นปาฏิหาริย์มากที่เธอยังมีชีวิตรอดมาได้ จนหมอเอากระสุนออกจากตัวเธอไปหมด ซึ่งจนถึงทุกวันนี้เธอยังคงมีชีวิตอยู่นะครับ แต่กว่าเธอจะเดินได้ก็ใช้เวลาอยู่หลายเดือนเหมือนกัน แถมยังมีอาการหวาดระแวงว่าจะมีคนมาทำร้ายอยู่ตลอดเวลา คือหลังจากนั้นชีวิตของเธอเองก็ไม่ง่ายอีกต่อไปเลย ก่อนหน้าที่หน่วยพิสูจน์หลักฐานจะไปถึงที่เกิดเหตุ พวกเขาได้เห็นกับรถยนต์คันสีดำค่อยๆขับออกจากพื้นที่ไป ตำรวจเกิดสงสัยว่ารถคันนี้มีคนนั่งหลายคนและทำตัวลับๆล่อๆด้านใน ตำรวจได้สะกดรอยตามดูก่อนครับ ถ้าไม่มีอะไรก็แล้วไป แต่อยู่ดีๆรถคันนี้ค่อยๆขับเร็วขึ้น พอตำรวจขับไล่จี้เข้าไปเรื่อยๆ รถยนต์คันสีดำนี้อยู่ดีๆก็จอด และทันใดนั้น คนในรถก็วิ่งหนีกันไปคนละทิศคนละทาง นั่นหมายความว่าคนร้ายที่เพิ่งก่อเหตุกับเมลิซ่าไป น่าจะเป็นแก๊งนี้ก็ได้ แต่ด้วยช่วงเวลาและความมืด เจ้าหน้าที่ไม่สามารถตามจับคนไหนได้เลยครับ และคนร้ายก็ทิ้งรถไว้อย่างนั้น ซึ่งพอนำรถไปตรวจเช็คดูว่าเป็นชื่อของใคร กลับพบว่ามันเป็นรถที่ถูกขโมยมาอีกที แต่โชคดีนะครับ ที่ข้างๆรถคันนี้มีใครบางคนทำมือถือของตัวเองตกทิ้งไว้ ซึ่งตำรวจจะเอามันไปสืบต่ออีกทีว่าเป็นของใคร แต่ตอนนั้นตำรวจไม่สามารถแกะรอยอย่างอื่นได้เลย และได้ย้อนกลับไปที่บ้านของเมลิซ่าเพื่อดำเนินการที่เหลือต่อไป พอเวลาผ่านไปได้หนึ่งวัน มือถือที่หนึ่งในคนร้ายทำตกไว้ ถูกเปิดเผยชื่อออกมาแล้วนะครับว่าเป็นของเจมส์ คอลฮูน อายุ สิบเก้า ปี เคยก่อคดีมาแล้วมากมาย โดยส่วนใหญ่ถูกจับในข้อหากระทำความผิดฐานลักทรัพย์ครับ จากนั้นตำรวจได้เชิญให้เจมส์มาที่โรงพัก เพื่ออธิบายว่าทำไมมือถือของเขานั้น ถึงไปตกอยู่ที่ข้างรถคืนก่อนได้ ซึ่งเขาให้เหตุผลว่ามือถือของเขาถูกขโมยไปก่อนหน้านั้นประมาณ หก เดือนได้ และจนถึงทุกวันนี้เขาเองก็ไม่รู้ว่าใครขโมยไปเหมือนกัน แม้ว่าเจมส์จะให้เหตุผลแบบนั้นมา แต่ยังไงแล้วตำรวจก็ยังไม่ปักใจเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะตามประวัติในระบบแล้ว มันไม่สามารถเป็นอย่างอื่นได้เลย เขาจะต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งสองเคสแน่นอน และตำรวจได้รวบรวมหลักฐานต่างๆที่ผ่านมา ทั้งเคสของเมลิซ่า เพื่อที่จะตามหาคนร้ายที่ลงมือก่อเหตุกับพาเมล่ามาให้ได้ครับ ตำรวจเองได้เพิ่มหน่วยสังเกตการณ์และเพิ่มเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ให้คอยเช็คดูตามพื้นที่โดยรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่มีรายงานจากชาวบ้านได้ถูกแจ้งไปยังตำรวจครับ เกี่ยวกับข้าวของของพวกเขาที่ถูกขโมยไป ซึ่งแม้ว่าจะไม่มีใครเป็นอะไร แต่สิ่งของมีค่านั้นหายไป ชาวบ้านเองเริ่มรู้สึกรับไม่ไหวกับอะไรแบบนี้แล้ว แม้ว่าจะมีตำรวจคอยจับตาดูอยู่เรื่อยๆก็ตาม แต่อย่างว่าครับ ถ้าคนร้ายเริ่มชำนาญพื้นที่ เริ่มคุ้นชินกับการกระทำแบบนี้ แน่นอนครับพวกเขาต้องมีประสบการณ์มากขึ้น รู้ว่าควรรอจังหวะไหนที่เหมาะสม แล้วเข้าไปขโมยของได้ ซึ่งตำรวจต้องเร่งจัดการเรื่องนี้ให้เร็วที่สุด ก่อนที่จะมีผู้เคราะห์ร้ายเพิ่มขึ้นอีกราย แต่อยู่ดีๆไม่กี่วันหลังจากนั้น เมื่อข่าวมีการเผยแพร่เคสของพาเมล่าออกไป ทำให้มีชายคนหนึ่งมาขอพบกับตำรวจเพื่อให้ข้อมูล โดยเขามีลูกชายคนหนึ่งและเชื่อว่าลูกของเขานั้น น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ เนื่องมาจากว่าตอนที่พาเมล่าเสียชีวิตไป ลูกของเขาได้มาขอเงินเขากับภรรยา เพื่อที่จะได้ออกไปต่างจังหวัด คือเขาไม่รู้หรอกว่าจะขอไปเพื่ออะไร และจะไปต่างจังหวัดทำไม เขาเองก็ถามลูกชายด้วยนะครับว่ามันเกี่ยวข้องอะไรกับเหตุการณ์ของพาเมล่าหรือไม่ ลูกชายบอกว่าไม่รู้อย่างเดียว ตำรวจถามต่อว่าลูกชายชื่อว่าอะไร โดยเขามีชื่อว่าโจนาธาน แบงค์ส์ อายุ ยี่สิบสอง ปี จากนั้นตำรวจได้นำชื่อของโจนาธานไปตรวจค้นในระบบ จนทำให้รู้ว่าโจนาธานในอดีตเคยก่อคดีแบบเดียวกันกับเจมส์เลยครับ และนี่จะเป็นครั้งที่สามถ้าเขาเป็นคนก่อเหตุจริงๆ โจนาธานณปัจจุบันไม่ได้อาศัยอยู่กับพ่อแม่นะครับ คือเขาจะไปอาศัยอยู่กับกลุ่มเพื่อนซะมากกว่า ซึ่งพ่อของโจนาธานที่ไปหาตำรวจเคยเห็น และเคยไปประกันตัวลูกชายที่โรงพักด้วย จึงทำให้เชื่อว่าลูกชายน่าจะเป็นคนก่อเหตุในครั้งนี้ แต่เขาไม่รู้ว่าโจนาธานอยู่ที่ไหน ตำรวจเองได้พยายามหาความเชื่อมโยงกันระหว่างเจมส์และโจนาธานครับ แต่ก็ไม่พบอะไรที่น่าสนใจมากนัก ซึ่งพวกเขาต้องสืบหาข้อมูลต่อไป แต่เหมือนโชคชะตาเข้าข้างตำรวจตลอดเลยครับ เพราะตอนนี้ได้มีผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าเดนิสมาที่โรงพัก เพื่อแจ้งข้อมูลบางอย่าง คือเธอบอกว่าหลังจากที่ได้ยินข่าว เธออยากจะมาชี้แจงให้ตำรวจทราบว่าโจนาธานกับสามีของเธอเป็นเพื่อนกัน แต่เธอขอยืนยันว่าสามีของเธอไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แน่นอน เธอจำได้ว่ามีอยู่คืนหนึ่งโจนาธานมาอยู่ที่บ้านกับสามีของเธอ นั่งพูดคุยกันอย่างเคร่งเครียด ตอนนั้นเธอกลับมาจากที่ทำงานพอดี จึงได้ถามไปว่ามาทำอะไร โจนาธานได้เล่าเหตุการณ์ให้ฟังอย่างตรงไปตรงมาครับว่า เขากับเจมส์ซิมส์และเจมส์คอลฮูนไปที่บ้านของผู้หญิงคนหนึ่ง และกะว่าจะไปขโมยของอะไรบางอย่าง แต่ผู้หญิงคนนั้นทำให้เขาตกใจ เขาจึงลั่นไกไปในที่สุด แม้ว่าโจนาธานจะสารภาพกับเดนิสไป แต่ผลชันสูตรพลิกศพได้ออกมาว่า กระสุนที่ถูกยิงเข้าไปที่ศีรษะของพาเมล่า คือระยะประชันชิดเลยครับ คนร้ายยังไงก็ต้องเดินเข้าไปใกล้ๆแล้วลั่นไก ไม่อย่างนั้นหลักฐานมันคงไม่เป็นอย่างที่เห็นแน่นอน จากข้อมูลที่เดนิสให้มา มันไปสอดคล้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆครับ จากนั้นด้วยเหตุผลนี้บวกกับสิ่งที่พ่อของโจนาธานเคยพูดไว้ ตำรวจจึงได้ออกหมายจับทั้งสามคน ในคดีลักทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย จำช่วงที่คนร้ายหนีออกจากรถ แล้วมีคนทำมือถือตกได้ใช่ไหมครับ หน่วยพิสูจน์หลักฐานได้ทำการตรวจเช็ค ดี เอ็น เอ ภายในรถอย่างละเอียด ซึ่งกว่าผลจะออกมันค่อนข้างล่าช้านิดหน่อย แต่หนึ่งชื่อที่ได้มาเพียงคนเดียวคือ มาคัส เลนี่ คือตอนนี้ไม่ได้มีเพียงแค่สามคนก่อนหน้านี้ที่ถูกจับไปเป็นผู้ต้องสงสัย แต่ยังมีมาคัสเพิ่มเข้ามาอีก โดยตำรวจเห็นว่าเขาได้พยายามสมัครงานที่ไหนสักแห่ง เพื่อทำงานหาเลี้ยงตัวเองและพ่อแม่ต่อไป เหมือนเขาจะคิดได้และอยากจะกลับตัวกลับใจเป็นคนดี ตำรวจจึงได้โน้มน้าวให้เขาพูดในสิ่งที่เขารู้มาทั้งหมด เพื่อแลกกับการไม่ถูกลงโทษหรือถูกจับกุม จากนั้นไม่นานเขาก็ยอมรับว่าเขาอยู่ในเหตุการณ์แรกของเมลิซ่าจริง และยืนยันว่าเขาไม่มีปืน และเป้าหมายของเขาในวันนั้นไม่ได้ต้องการทำร้ายใคร เพียงแค่อยากขโมยของเท่านั้น เขาได้เริ่มอธิบายให้เห็นภาพมากขึ้นว่าในกลุ่มนั้น มีใครมีหน้าที่อะไรบ้าง คือซิมส์จะเป็นเหมือนกับหัวหน้าคอยสั่งการ และเป็นคนกดกริ่งหน้าบ้าน ส่วนโจนาธานกับคอลฮูนมักจะคอยประกบติดตามในสิ่งที่ซิมส์สั่งการเสมอ ส่วนตัวเขาเองจะคอยดูลาดเลาหยิบของบางส่วนเท่าที่จำเป็นไป แต่หลังจากนั้นเขาได้ขอเพื่อนหยุดทำสิ่งนี้ เพื่อไปใช้ชีวิตที่ดีกว่า แล้วหลังจากนั้นเขาก็ไม่ได้เข้าร่วมอะไรกับกลุ่มนี้อีกเลย แต่พวกเขายังคงติดต่อหากันเรื่อยๆ ซึ่งหลังจากที่พาเมล่าเสียชีวิตไป คนกลุ่มนี้ก็มักจะมาเล่าเรื่องต่างๆให้ฟัง จนเขาเองก็เริ่มกลัวเหมือนกันว่าถ้ามีครั้งต่อไป มันจะต้องมีคนเสียชีวิตอีกแน่ๆ จากหลักฐานทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้มา มันสามารถ support ในเรื่องของการดำเนินคดีได้เป็นอย่างดีครับ จนถึงเวลาที่ต้องไปขึ้นศาลในเดือนกันยายนปี สองพันสิบหก ญาติๆของพาเมล่าได้เดินทางมาในวันนั้นด้วยครับ ไม่เพียงแค่นั้น เมลิซ่าได้ถูกเชิญมาที่ศาลครับ เพื่อชี้ตัวคนร้ายว่าใครกันแน่ ที่เป็นคนยิงเธอไปในวันนั้น คือคนร้ายชะล่าใจครับ และไม่ได้มีการปกปิดใบหน้า ซึ่งเธอเองก็จำได้ขึ้นใจว่าคนคนนั้นเป็นใคร จากนั้นทนายได้เดินไปที่ด้านหลังของคนร้ายคนที่หนึ่งอย่างโจนาธาน และถามเมลิซ่าไปว่าใช่คนนี้หรือไม่ เธอบอกว่าไม่ใช่ครับ ถัดมาคนที่สองคือเจมส์ ซิมส์ เธอยังคงบอกว่าไม่ใช่ครับ ต่อมาเจมส์ คอลฮูน เธอบอกว่าใช่ เด็กคนนี้แหละที่ยิงเธอไป เจมส์ คอลฮูนน่าจะคิดว่าเขายิงเธอไปสักขนาดนั้นแล้ว เธอคงไม่รอด และคงไม่คาดคิดว่าเขาจะมาอยู่ในจุดๆนี้ด้วยซ้ำ จากนั้นคณะลูกขุนได้มีการปรึกษาหารือกันอย่างถี่ถ้วน โดยใช้เวลาทั้งหมด สี่ ชั่วโมง และเห็นพ้องต้องกันว่าชายทั้งสามคนนี้มีความผิดจริง ซึ่งศาลเองได้มีคำตัดสินให้ทั้งสามคนมีความผิดจริงในข้อหาฆาตกรรม ลักทรัพย์ และมีปืนไว้ในครอบครองโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต ทุกคนจะต้องเข้าไปชดใช้กรรมในคุกตลอดชีวิตครับ ซึ่งพอศาลได้มีคำตัดสินไปแล้ว พ่อแม่ของพาเมล่า น้องสาว และเพื่อนๆเองต่างรู้สึกเห็นถึงความเป็นธรรมที่คุ้มค่ากับการรอคอย พวกเธออยากจะขอบคุณพยาน หรือเหยื่ออย่างเมลิซ่าเอง ที่พระเจ้ายังคุ้มครองเธอไว้ เมลิซ่าเป็นเหมือนกับกระบอกเสียงให้กับพาเมล่าด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งทุกๆคนในวันนั้นต่างรู้สึกยินดีมากๆ ที่วันนี้ก็มาถึงสักที พาเมล่าคงได้จากไปอย่างสงบแล้ว เราเลือกคบคนอย่างไร เราก็จะเป็นอย่างนั้น คบคนพาลหรือคนโกง ถ้าสติเราไม่ดีพอ อีกไม่นานเราก็จะซึมซับสิ่งเหล่านั้นโดยไม่รู้ตัว ถ้าไม่มีคนมีศีล มีธรรมอยู่รอบตัวเลย จงเลือกเดินคนเดียว และมีสติเป็นเพื่อนเสียดีกว่า สุดท้ายนี้ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ และสำหรับใครที่เพิ่งกดเข้ามาฟังคลิปนี้เป็นครั้งแรก อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับคลื่นกระทบฝั่ง สวัสดีครับ